ใครจะยกก็ยกไปไม่ใช่รัฐมนตรีมหาดไทย ระหว่างการดำเนินคดีผู้ต้องหาต้องออกวีซ่าให้ผู้ต้องหาด้วยครับมันไม่ใช่เดี๋ยวจะเรียกผู้ว่าผู้เก็ตกลับจากเยอรมันท่านไปงานท่องเที่ยวก็คงไม่ต้องไปแล้วต้องกลับมาดูแล ตอนนี้ยุคข่าวสารมันรวดเร็วแบบนี้เนี่ย บางทีเราไปรับฟังข่าวสาร ชั้นแรกก่อนเนี่ยบางทีเราเราเราก็จะไม่ได้ ข้อมูลเยอะอันนี้ต้องต้อง ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่แล้ว
มีมีเรื่องปืนคุณวัชระเพชรทองออกมาขอให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเพิกถอนปืนเดวิดสองกระบอก
ของของฝรั่งนี่ไม่มีสิทธิ์ และของคนต่างชาติไม่มีสิทธิ์ที่จะ ขอใบอนุญาตหรือว่าพกพาอาวุธปืนอยู่แล้วมันคิดตั้งแต่แรกแล้ว มันไม่ต้องเพิกถอนเลยไม่มีสิทธิ์ถือ อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม ข้อหาเข้าไปอีก
อืม
คือ ที่โดนมาก็เป็นเป็นภัยสังคม นั่นก็หนักอยู่แล้ว ตอนนี้ มารวมเรื่อง พกอาวุธปืนอันนี้ยิ่งอันตราย นะครับ ก็เห็นว่า จะมีการอุทธรณ์ เรื่องวีซ่ามาที่กระทรวงมหาดไทย ก็ ใครจะยกก็ยกไปไม่ใช่รัฐมนตรีมหาดไทยนะ
ท่านรัฐมนตรีครับจากกรณีที่มี
เรื่องเรื่องการดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไปไม่ใช่การระหว่างการดำเนินคดี ไอ้พูดว่าระหว่างการดำเนินคดีต้องมีวีซ่า ผมก็ไม่รู้กฎเกณฑ์เป็นไงนะแต่ฟังแล้วมันไม่ไม่ไม่มีเหตุมีผลท่านท่านเคยเป็นผู้ผู้การตมเก่า ระหว่างการดำเนินคดีผู้ต้องหาต้องออกวีซ่าให้ผู้ต้องหาด้วยครับมันไม่ใช่ ก็ต้องควบคุมตัวต้องอะไรตามกฎหมายใช่ไหม
ท่านรัฐมนตรีครับจากกรณีที่มีคนไปยึดพื้นที่ทางเข้าชายหาดที่เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วเก็บค่าเช่าและเก็บค่าเข้าร้อยบาทเนี่ยครับซึ่งมันมีอยู่หลายแห่งครับอย่างเช่นที่หาดนบีที่แหลมอะไร อย่างที่ผู้เก็ตอะไรเงี้ยครับทางมหาดไทยมีมาตรการจะจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
แล้ว ตอนนี้เราส่งเจ้าหน้าที่นะครับทั้งของกรมการปกครองของกรมที่ดินแล้วก็ ฝ่ายปกครองของจังหวัด ลงไป อย่างอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเรียกผู้ว่าผู้เก็ตกลับจาก เยอรมันท่านไปงานท่องเที่ยว ก็คงไม่ต้องไปแล้วต้องกลับมาดูแลจังหวัด
เป็นการเรียกด่วนเลยใช่ไหมครับ
เราต้องเรียกด่วนกลับมานะครับเพราะว่า มันมีปัญหาเยอะ
แล้วจะมีการให้ตรวจสอบอ่าจังหวัดชายแดนทุกจังหวัดเลยหรือเปล่าครับ
ก็ต้องต้องแก้ไขปัญหาทั้งหมด
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ